สวัสดีครับ วันนี้ทักทายจากพี่ Tee เดนมาร์กนะครับ วันนี้พามาชมทะเล วันนี้อากาศ-2 อุณหภูมิตอนนี้คือแบบว่าเย็นมาก ลมแรงมาก ทะเลสวยนะ วันนี้ทะเลสวยมาก แต่ถามว่ามีคนมาดูมาเที่ยวทะเลไหม ไม่มีนะครับ ทะเลที่นี่น้ำจะเย็น เย็นมากและหนาวจัดเลย ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนมาเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะเย็นมาก เนี่ยครับ ดูบรรยากาศ บรรยากาศสวยๆนะครับ ทะเลสวยๆ พามาชมน้ำทะเลสวยๆนะครับ วันนี้ชมวิวชมบรรยากาศไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่ Tee จะพาชมประเทศเดนมาร์กหรือประเทศอื่นๆเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับบรรยากาศประเทศเดนมาร์ก นี่เมืองโคซัวนะครับ โคซัว บรรยากาศดี มีแดดออกนะครับ แต่ลมแรงมาก เย็น ระหว่างที่ไปถ่ายเนี่ยครับ ระหว่างไปถ่ายทำตอนนี้เป็นเวลา 10 นาฬิกานะครับ ทะเลก็จะขึ้นแรงนิดนึง แต่น้ำทะเลสวย สีฟ้าใสนะครับ เนี่ยครับ พาชมบรรยากาศ ระหว่างนี้ชมบรรยากาศนะครับ สวยๆ ไหนใครอยู่ประเทศเดนมาร์กบ้างครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าอยู่เมืองไหนกันบ้าง ใครอยากจะให้พี่ Tee ไปทำคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไร แนะนำได้นะครับ ส่วนใหญ่ที่พี่ Tee ทำตอนนี้ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่า เที่ยวนะครับ เป็นคลิปท่องเที่ยว เป็นคลิปเมืองเล็กๆ หรือเป็นคลิปที่แบบว่าเป็นแมวนะครับ ระหว่างวันนี้เนี่ยครับ เป็นสะพานสวยมาก ระหว่างที่ถ่ายทำไปนะครับ ลมแรงมาก เนี่ยครับ สวย แลกกับบรรยากาศ ความหนาว แลกกับบรรยากาศสวยๆ ยังไงก็ยอมนะครับ คลิปนี้จะไม่ยาวนะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆ ทะเลสวยๆ ที่นี่คือประเทศเดนมาร์กนะครับ สวยมาก การันตีได้เลย เป็นเมืองที่น่าอยู่มาก เมืองที่พี่ Tee อยู่นี้เป็นเมืองเล็กๆนะครับ มันเหมือนอยู่ในหมู่เกาะนะครับ สวย ทะเลเงียบสงบนะครับ ไม่มีผู้คนพลุกพล่าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ติดตามพี่ Tee ไว้เผื่อมีคลิปดีๆ แนะนำแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีครับ